คู่คอมโบชิโร่โดโรธีตัวละครกาชาณปัจจุบันนี้ติดสถานะแล้วชิโร่เนี่ยทุบเป็นแสนเลยนะครับกาชาชิโร่เนี่ยเหลืออีก สิบหก วันเท่านั้นนะครับส่วนกาชาของโดโรธีเนี่ยก็ เก้า วัน ความคุ้มค่าในการเปิด สอง ตู้นี้มากน้อยขนาดไหน มาดูคู่คอมโบ สอง ตัวละครแรกตัวละครอัปเดตของเกม Cat Fantasy กันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Cat Fantasy ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวพร้อมกันเลย สอง ตัวละครด้วยกันครับผมกับตัวละครอัปเดตสองตัวกับชิโร่แล้วก็โดโรธีครับซึ่ง สอง ตัวละครนี้เป็นตัวละครในตู้กาชาณปัจจุบันอยู่นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการปั้นแล้วก็มาดูคู่คอมโบของ สอง ตัวละครนี้กันครับ เปิดมาเล่นด้วยกันได้เลย เรามาเริ่มกันที่การรีวิวสกิลชิโร่กันก่อนนะครับสำหรับตัวละครชิโร่นะครับเขาเนี่ยจะมีสกิลโดดเด่นมากๆ คือนี่เลยครับสกิลนี้กวาดล้างรุนแรงครับคือเขาเนี่ยจะสร้าง damage ต่อเป้าหมายที่มี debuff debuff เนี่ยเรียกว่าอะไรก็ได้ที่เป็นติดสถานะสีแดงๆอยู่ที่ศัตรูเขาจะตีแรงขึ้น สองจุดห้า เท่าในสกิลนี้ครับสกิลนี้บอกเลยว่าแรงมากๆแล้วก็ดีมากๆนะครับสำหรับตัวละครชิโร่ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับเขาจะเป็นการสร้าง damage ธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเริ่มเก็บการ์ดเป็นการ์ดม่วงการ์ดทองนะครับ เพื่อนๆจะได้สถานะเปราะบางเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งสถานะเปราะบางเนี่ยจะทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มเติมไป สิบเปอร์เซ็นต์ครับซ้อนทับได้ด้วย และสกิล เอส พี หรือว่า ulti ของเขานะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ทำลายล้างสร้าง damage ต่อเป้าหมายที่ติดสถานะ debuff เหมือนกัน ก็จะคล้ายๆกับตัวของกวาดล้างรุนแรงตัวนี้ครับสำหรับ ulti ของเขาก็จะทำ damage อยู่ที่ สองจุดห้า เท่าเหมือนกันนะครับดังนั้นตัวละครอย่างชิโร่ครับสกิลของเขาเนี่ยต้องการตัวละครที่มา debuff ศัตรูครับต้อง debuff ตลอดด้วยเรียกว่าเปิดก่อนชิโร่เนี่ยต้องมี debuff เสมอครับ ซึ่งพอเรามาดูที่ตัวละครถัดมาอย่างโดโรธีนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยสกิลที่โดดเด่นของเขาเลยคือทั้งสองสกิลเลยครับเริ่มจากทางขวาสุดก่อนนะครับผมกับคำสาปเงากระดูกอันนี้เรียกว่าเป็นสกิลที่ใช้เปิดสนามได้เป็นอย่างดีครับเพราะเขาจะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดและติดสถานะ debuff ที่ชื่อว่าคำสาปครับคำสาปตัวนี้ทำอะไรได้คือเวลาจบ turn เขาจะทำ damage เพิ่มเติมตอนจบ turn นั่นเองซึ่งก็จะแรงตามค่าพลังโจมตีของตัวละครอย่างโดโรธีนั่นแหละครับส่วนอีกหนึ่งสกิลครับคือระบำกุหลาบตัวนี้จะสร้าง damage ต่อเนื่องและคำนวณเฉพาะ damage จากค่า Attack แล้วก็เพิ่มลดตาม damage ต่อเนื่องครับอันนี้ไม่ใช่สกิลแบบโดดเด่นขนาดนั้นของโดโรธีครับหลักๆเลยคือการติดคำสาปหมู่ตัวนี้ก่อนเลย debuff หมู่ตัวนี้ดีมากๆนะครับส่วนสกิล ulti ของเขานะครับก็จะเป็นคำสาปหมู่เหมือนกันและจะเป็นการบังคับให้คำสาปเนี่ย activate หรือว่าทำงานได้ทันทีเลยเป็น damage เพิ่มเติมถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่ดีของตัวละครอย่างโดโรธีครับซึ่งพอมาดูตัวของสกิลโดโรธีเนี่ยเขามีความสามารถในการติด debuff ให้กับศัตรูได้เป็นอย่างดีครับและตัวละครโดโรธีเองก็เป็นตัวละครสาย debuff ด้วยดังนั้นเวลาเราเอาโดโรธีไปเล่นกับตัวละครอย่างชิโร่แบบนี้ครับก็จะมีประโยชน์ซึ่งกันและกันครับก่อนที่จะไปดูรีวิวอื่นๆผมจะพาทุกคนไปดู damage กันก่อนครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ combo ของโดโรธีกับชิโร่กัน โดยวิธีการจัดทีมนะครับ อันดับแรกเลยเราเนี่ยจะมีความสำคัญที่ให้ชิโร่อยู่หลังโดโรธีเสมอ เพราะโดโรธีเนี่ยจะเป็นตัวละครติด debuff ได้ทั้งสอง skill เลย เพราะฉะนั้นโดโรธีต้องอยู่ก่อนชิโร่เสมอนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวละครตัวหนึ่งนะ เอามาเอาชีวิตรอดสักหน่อยอย่างอัญญานะครับ หรืออาจจะใช้เป็นทริสแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้กรณีที่แบบใครไม่มีตัวของอัญญานะครับ ส่วนตัวละครที่สองนะครับสามารถมองได้สองมุม ก็คือตัวละครมาช่วยทำ damage หมู่ไปเลย หรืออาจจะเป็นตัวละครกลุ่ม buff ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเวลาลงดันทั่วๆไปเนี่ยผมจะเน้นใส่เป็นตัวละครทำ damage หมู่ไปเลย อันเนี้ยก็จะเป็นทีมที่ผมแบบใช้บ่อยๆ เล่นแบบชิลๆปล่อย bot ได้ครับ ซึ่ง bot เนี่ยเขาจะใช้ skill เรียงจากซ้ายไปขวาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีการติดตัวของสถานะของโดโรธีก่อนชิโร่เสมอครับ ซึ่งหากเราเนี่ยเรียงตัวละครมาดีนะครับ เวลาเราใช้ skill ต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้อัตโนมัติ แล้วก็เป็นคู่ combo กันไปเรื่อยๆได้เลยครับอย่างเช่น monster ตรงนี้มีตั้งห้าตัวแบบนี้ครับ
チャージ完攻撃指令をってください。
เรากด auto ไปได้เลย นี่เขาจะเรียง skill หมู่ของโดโรธีอย่างนี้นำมาก่อนแบบนี้ครับ ศัตรูติดสถานะหมดเลยเห็นไหมครับ หลังจากนั้น นี่เอ็กโคเคลียร์มอนให้ครับ แล้วก็เอาชิโร่ตีเข้าไป ก็จะเป็นเรื่องของการเริ่มตีมอนเดี่ยวแล้วศัตรูเนี่ยจะเริ่มติดตัวของสถานะ debuff เต็มเลย ทั้งสถานะจากตัวของชิโร่เอง แล้วก็ตัวละครอื่นๆในทีมครับ ถัดไปก็จะเป็นคิวของการเอาชิโร่ทุบแล้วครับ เราก็จะปล่อยให้เขาทุบอัตโนมัติเนาะ นี่ ชิโร่จะเริ่มทุบใน skill ธรรมดานะครับ แค่ skill ธรรมดา กระโดดเข้าไป โป้ง เรียบร้อยครับ สองหมื่น แบบนี้ monster ก็จะตาย ส่วนใหญ่แล้ว pattern ของศัตรูเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือเป็นพวกแบบตัวละครมา
清掃完了。再度オートクレーブする必要ありますか？
ห้า ตัวแบบนี้ แล้วก็มีบอสอยู่ หนึ่ง ตัวแบบนั้นครับ ก็จะง่ายดายต่อการเล่นมากๆ เคลียร์มอนกลุ่มเสร็จปุ๊บตีเดี่ยว ปิดด้วยชิโร่แบบนั้น ถัดมาครับเรามาดูเกม fight อื่นๆกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมปีนหอมาถึงชั้น หนึ่งร้อยห้า แบบนี้ ลองไปดูเกม fight แบบปล่อย auto ในทีมนี้กันครับ
ドロシーの庭に遊びに来てください。
จะสังเกตว่าศัตรูเนี่ยก็มาในรูปแบบของบอสหนึ่งแล้วก็แบบมีลูกน้องติดตามมาด้วยนะครับ เราก็จะเริ่มอัด damage กันครับ จะสังเกตว่าโดโรธีเนี่ยพอ auto ไปเขาจะใช้ skill หมู่เมื่อศัตรูเป็นหมู่แบบนี้นะครับก็ติด
のお客様をもてなしなさい。
debuff เรียบร้อยเหมือนเดิม เอ็กโคก็พยายามเก็บตัวรอบๆครับ เก็บไม่สำเร็จไม่เป็นไรนะครับผม เราก็อย่างน้อยติด debuff ศัตรูไปเป็นที่เรียบร้อย
これは罰よ。
และจะสังเกตว่าศัตรูเนี่ยบางทีเขาก็จะมีลูกน้องเสกออกมาพอสมควรเนาะ นี่เป็นเหตุผลครับที่เราจะต้องมีทั้งหมู่ทั้งเดี่ยวผสมกันไปครับ อ่า ไฟนี้นะครับใกล้แล้วใกล้ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะเริ่มตีเดี่ยวๆกันบ้างแล้ว
くらえ。
นี่ครับผมทุบเจ้าตัวตรงกลางไปเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าตัวตรงกลางติด debuff ตัวของชิโร่ของเราเนี่ยก็ทุบตายไปเลยครับแบบนี้ พอบอสตายปุ๊บที่เหลือเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพวกเหล่าแบบกลุ่มแก๊งตีหมู่แล้วครับผม ผมเร่ง speed ไปเลยเป็นสามเท่า
素敵なお菓子にゃ。
เรียบร้อยครับ หรือใครอยากเห็น damage ใหญ่ๆนะครับ เราอาจจะสามารถเปลี่ยนตัวละครเนาะ อย่างเช่นผมมาลงเจ้า dungeon ลูกเต๋านะครับ ผมลองเปลี่ยนบ้าง ด้วยความที่ลูกเต๋าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตีหมู่ขนาดนั้นนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนมาเป็นตัว buff ก็ได้ ซึ่งกลุ่มตัวละคร buff เนี่ยอาจจะใช้มาเป็นหยุนเพยที่เป็น เอส อาร์ ก็ได้นะครับ หรือนี่เลยครับจะเป็นน้องเอเลนแบบนี้พวกกลุ่ม buff ใช้ได้เลย หรือถ้าไม่มี buff นะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกกลุ่ม debuff ก็ได้เนาะ ยกตัวอย่างเช่นเอเวอรีนานะครับที่จะลดต้านทาน cri แล้วก็มีลดต้านทาน damage cri ด้วยครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้งานได้ใช้งานดีเหมือนกัน ถ้าเราต้องการเร่ง damage ก้อนใหญ่ๆเนาะ แต่ว่าในตัวอย่างในคลิปนี้นะครับ ผมเนี่ยจะใช้เป็นหยุนเพยนะ ตัวละครอย่างหยุนเพยเนี่ยก็เป็นตัวละคร เอส อาร์ เท่านั้นเลยทุกคนครับ และเขาเนี่ยมาพร้อมกับ buff ให้กับเพื่อนๆในทีมได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเป็น buff อื่นๆเนี่ยก็เพิ่มเติมเข้าไป แถม skill ulti ของเขาเนี่ยมีเพิ่ม damage critical ให้กับทีมด้วย แต่ว่า buff ของเขาเนี่ยจะเป็น buff เดี่ยวนะครับ ซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากๆสำหรับการเร่ง damage ครับ คือเป็น buff damage ด้วย รวมไปถึงสามารถฟื้นฟูหรือว่า heal ให้กับทีมได้เรื่อยๆด้วยครับ เป็นตัวละครเอาชีวิตรอด rank เอส อาร์ ที่ดีมากๆหนึ่งตัวครับ อ่ายกตัวอย่างผมจัดทีมเป็นโดโรธียุนเพยแล้วก็ชิโร่แบบนี้ และก็เอาไปลงสนามกันครับ ซึ่งเราเนี่ยก็พยายามจะจัดเรียงตัวของ skill นะครับให้หยุนเพยเนี่ยทำการ buff แล้วก็ให้โดโรธีเนี่ยช่วยในการติดตัวของสถานะผิดปกติทำสาบ damage ต่อเนื่องอะไรต่างๆ และเราเนี่ยก็พยายามที่จะใช้ชิโร่ในการติดตัวของ debuff เหมือนกันใน skill ที่ตีแรงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ skill อย่างเช่น skill ulti แบบนี้ลองปิดลงไปแบบนี้ครับ ซึ่ง damage ที่ทำได้เนี่ยก็เป็นหลักแสนเลยทีเดียว เรียกว่าทุบหายทุบหายสำหรับบอสเนี่ยเอาตัวของชิโร่มาไล่ทุบหายทุบหายได้เลยครับ ซึ่งนั่นก็เป็น damage ตัวอย่างนะครับผมของชิโร่แล้วก็ตัวของโดโรธีเอาจริงๆสำหรับ สอง ตัวละครนี้นะครับชิโร่หรือโดโรธีเนี่ยแม้ว่าจะบอกว่าเขาเล่นคู่ combo กันก็ตามเนาะแต่จริงๆแล้วชิโร่เนี่ยเขาจะเก่งด้วยตัวของเขาเองแบบมากๆนะจริงๆผมแอบเชียร์ตัวละครชิโร่ให้มีติด ไอ ดี สำหรับการตีบอสประมาณหนึ่งครับเพราะเขาทุบบอสแบบทุบหายทุบหายจริงๆ ส่วนตัวละครกลุ่ม debuff เนี่ยนอกจากโดโรธีแล้วจริงๆก็ยังมีตัวละครอื่นๆที่สามารถ debuff ได้แต่อาจจะไม่ทุก skill เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโดโรธีแล้วก็เขาจะ debuff ในทุก skill ก็คือเป็นข้อดีของเขามากๆครับ ถัดมาที่หัวข้อถัดมาครับสำหรับการปั้นตัวละครกันบ้าง เมื่อกี้เราดู skill กันไปแล้ว เราดู gameplay โดยภาพรวมกันไปแล้ว เรามาเจาะที่ชิโร่แล้วก็โดโรธีในการปั้นตัวละครกันบ้างสำหรับชิโร่นะครับ การอัพเลเวลตัวละครสำคัญมากๆ ก็อัพให้สูงที่สุดตามระดับที่เพื่อนๆสามารถอัพได้นะครับ อย่างเน้นตัวไหนก็อัพตัวนั้น ซึ่งชิโร่ของผมณตอนนี้เนี่ยเลเวล ห้าสิบห้า มีค่าพลังโจมตี สี่สี่สี่เจ็ด ครับ มีอัตราคลิความแรงคลิ สามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าห้า แล้วก็มีเจาะเกราะ สิบห้าจุดเจ็ด ครับ อันนี้ก็คือ status โดยภาพรวม อาจจะยังไม่สวยมากครับ แต่ก็พยายามที่จะฟาร์มตัวของ dungeon อุปกรณ์กันไปเรื่อยๆ ดังนั้นเรามาดูกันต่อที่หัวข้ออุปกรณ์เลยครับสำหรับอุปกรณ์เนี่ยใครเปลี่ยนไปเป็น เอส เอส อาร์ ได้เร็วเท่าไหร่ก็เชียร์ให้รีบๆเปลี่ยนไปเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ เราไปฟาร์ม dungeon อุปกรณ์กันได้เลย dungeon อุปกรณ์ด่านสุดท้ายเราก็จะได้ เอส เอส อาร์ มาครอบครองนะ โดยผมเนี่ยจะใส่เซตเป็น สองสองสอง ที่เป็นอัตราคลิล้วนๆนะครับ เพราะว่าอัตราคลิสำหรับ status ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็ค่อนข้างหายากครับ และชิ้นที่เราควรอัพนะครับก็คือเซตส่วนปากแล้วก็เซตส่วนกรงเล็บนะครับ เพราะว่าเขาจะบวกค่า Attack สูงมากๆเนาะนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบบวกเจ็ดหกสี่ อย่างนี้นะครับ เก้าสิบหกบวกสามแปดสี่ แบบนี้ครับ ส่วนชิ้นอื่นๆนะครับ ผมแนะนำว่าตอนแรกใส่ไปก่อนใจเย็นๆ วิธีการเลือกเนี่ยให้เรามองหาตัวของ status ต่างๆ ที่เป็นตระกูล Attack แล้วก็ damage cri ต่างๆนะครับ แรกๆมันอาจจะหายากนิดนึง หรือว่าอาจจะโผล่ประมาณอัน สอง อันเท่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ สมมุติว่าอย่างเงี้ย Attack ของผมไปโผล่ที่ตั้งช่องสี่แน่ก็อย่าลืมอัพตัวของดาวให้เป็น สี่ ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าออฟมันไม่สวยล่ะ แล้วเราก็มีอยู่ไม่กี่อันเท่านั้น จริงๆแล้วเกมนี้เขามีระบบ Refine ครับ ก็คือสามารถปรับตัวของ status ต่างๆของเราได้เนาะ อย่างเช่นชิโร่ไม่อยากได้ค่า defense เราก็มา refine แบบนี้ใช้ item ที่เป็นตัว recompose ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีขายแล้วเราก็สามารถหามาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เราก็มานั่ง refine ดูครับ อ่า เราไม่เอาค่า defense ไม่เอาป้องกัน อ่ะ ได้ attack เปอร์เซ็นต์สีม่วงมาก็ถือว่าโอเค ต้านทานคริเราก็ไม่เอาเหมือนกันแบบนี้ อ่า ได้ attack มาก็โอเค หาสิ่งที่เราอยากได้ครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมอยากได้แบบอัตราคริเพิ่มเติมก็มาทั้ง refine แบบนี้ เท่านี้เองครับ ตัวของ status ของเราก็มีโอกาสที่จะเก่งขึ้นแล้ว บางชิ้นเนี่ยเราก็สามารถแบบ list ออกมาได้เป็นแบบนี้เลย อย่างเช่นแบบเป็นอัตราคริ damage cri damage cri damage cri อะไรแบบนี้ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยอัพอุปกรณ์เนาะ status โดยภาพรวมของเพื่อนๆเนี่ยก็จะสวยขึ้นเลยทันทีครับ อย่างเช่นเนี่ยผมมานั่งลองหา refine อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว จากเมื่อกี้ status เมื่อกี้ของผมก็จะปรับมาแล้วครับ ตัวของอัตราคริความแรงคริก็จะดูสวยงามเพิ่มเติมขึ้นมาครับ Attack ก็สูงขึ้นด้วย อุปกรณ์เนี่ยเริ่มต้นในช่วงเริ่มต้นนะครับเราใส่คริแบบแบบนี้ได้เลย แล้วก็เน้นอัพไปที่ปากแล้วก็กรงเล็บนะครับ ถัดมาครับในฝั่งของ costume ก็มีการบวก status เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมอัปเกรดตัวของ costume กันเอาไว้ด้วยเนาะจาก item ที่เราเนี่ยเอาไว้แบบส่งอาหารต่างๆครับแล้วก็มาอัปเกรดได้ตัวของ status เพิ่มเติมด้วย ถัดมาครับในฝั่งของดาวสำหรับดาวของชิโร่ที่ผมเชียร์มากๆครับจะไปตกอยู่กับดาวแรกนะเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราใช้คลื่นพลังครับศัตรูจะไม่ติดสถานะเปราะบางก็คือเจ้าตัวของ skill นี้เลยครับเจ้าคลื่นพลังตัวนี้ปกติแล้วถ้าไม่มีดาวหนึ่งเนี่ยเวลาตีไปศัตรูจะไม่ติด debuff อะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรามีดาวหนึ่งครับศัตรูจะติด debuff ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยไม่จำเป็นต้องเป็นสีม่วงแบบนี้ติดเปราะบางเลยครับซึ่งเปราะบางเนี่ยจะทำให้ศัตรูโดน damage มากขึ้นด้วยเวลาช่วงที่เราเนี่ยเก็บแต้ม skill ulti แบบนี้ครับเราก็จะนำด้วยตัวของการใช้ตัวของคลื่นพลังให้ติดเปราะบางไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกวาดล้างรุนแรงเราก็จะใช้ทุบเป็นจังหวะจังหวะหลังจากที่ศัตรูติด debuff แล้วอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นดาวหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่เชียร์ให้เปิดติด ไอ ดี กันไว้ส่วนดาวอื่นๆเนี่ยก็จะแบบได้บวกตัวของ status effect ต่างๆดาวสองเป็นต้นไปเนี่ยเน้นเรื่องของการเปิดตามงบได้เลยครับผมเนี่ยมาสุดที่ดาวสี่เท่านั้นนะครับเชียร์จริงๆคือชิโร่สองตัวติด ไอ ดี แบบนั้นครับ มาฝั่งของโดโรธีกันบ้างนะครับอีกหนึ่งตัวละครสำหรับโดโรธีเนี่ยก็เป็นสายค่าพลังโจมตีเหมือนกันเพราะ skill ของเขาเวลาติดคำสาปเนี่ยความแรงของเขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เป้าหมายก็จริงแต่ปริมาณจะไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของผู้ร่ายเพราะฉะนั้นอย่างน้อยครับเราจะต้องทำค่า Attack ไว้สูงๆปริมาณตรงนี้จะได้สูงตามไปด้วยเราก็จะปั้นตัวของ cri แล้วก็ Attack เนี่ยเหมือนกับโดโรธีเลยครับก็ปั้น cri แล้วก็พวกอัตรา cri ต่างๆเพราะฉะนั้นในฝั่งของอุปกรณ์เนี่ยก็จะใส่เป็น cri เหมือนกันอย่างโดโรธีเนี่ยผมก็เน้นเรื่องของ damage เหมือนกันครับก็จะเริ่ม up ในส่วนของปากแล้วก็ตัวของกรงเล็บก่อนสำหรับในช่วงเริ่มต้นเกมส่วนอื่นๆเนี่ยก็เว้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ปรับ status อะไรเป็นพิเศษเน้นหามาแล้วก็ดูเลยครับว่าชิ้นไหนมีอัตรา cri อะไรอย่างเงี้ยก็หยิบมาใส่ไว้ก่อนแบบนั้นครับ ส่วนดาวของโดโรธีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เชียร์ดาวหนึ่งเหมือนกันครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีดาวหนึ่งเนี่ยเจ้า skill นี้ของโดโรธีครับระบำดอกกุหลาบเนี่ยเขาจะไม่ติดตัวของ debuff อะไรเป็นพิเศษครับแต่ว่าในคำสาปเงากระดูกตัวนี้เขาติดคำสาปใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดดาวหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วระบำดอกกุหลาบของเราจะติดคำสาปไปด้วยครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น skill ไหนของโดโรธีก็ติด debuff ไปได้หมดเลยครับอันนี้ก็เลยเชียร์มากๆสำหรับตัวของดาวหนึ่งถ้าจะเล่นตัวของโดโรธีนะครับส่วนดาวอื่นๆเนี่ยก็เน้นเรื่องของการเพิ่ม status เพิ่ม damage ครับดาวสามมีการใช้ skill ulti แล้วฟื้นฟูพลังงาน ulti ให้แล้วก็อีกทีนึงเนี่ยไปกระโดดอยู่ที่ดาวหกเลยคือ skill ulti จะกระตุ้นตัวของค่าคำสาปต่างๆเนี่ยให้เป็น damage อย่างรุนแรงครับหากใครเนี่ยมีถึงดาวหกแล้วมีคำสาปเยอะๆนะครับเราสามารถเล่นคู่ combo คำสาปของโดโรธีได้เราเนี่ยก็จะเน้นใส่ตัวละครที่เป็นกลุ่มคำสาปใส่ทีมมาเยอะๆเลยครับยกตัวอย่างเช่นตัวละครอย่างหยุนซานแบบนี้นะครับใครมีก็เป็นคู่ combo ของโดโรธีชั้นดีครับเพราะว่าหยุนซานเนี่ยก็สามารถติดคำสาปได้เหมือนกันครับผม และนี่ก็เป็นตัวของทีมแล้วก็คู่คอมโบต่างๆที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันครับผม ผมก็ยิงยาวทีมนี้กันมาแบบเรื่อยๆเลย ทีมนี้ค่อนข้างสบายมากๆ สำคัญสำคัญเนี่ยอาจจะอยู่ที่โดโรธีดาวหนึ่งกับตัวของชิโร่ดาวหนึ่งครับ ส่วนตัวละครสุดท้ายอย่างอัญญาเนี่ยผมดีใจมากๆที่ผมแบบหลุดได้ซ้ำมาเยอะๆแบบนี้ครับ เพราะว่าอัญญาดาวสามดีมากๆ เปิดโล่ให้กับทีมเป็นโล่หมู่ได้ตลอดเวลาครับ ส่วนเอ็กโคตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเป็นตัวละครแบบตีหมู่ตัวละครอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่นแบบน้องซันนี่เตะบอลอะไรแบบนี้ก็ใส่มาได้ หรือจะเป็นพวกกลุ่ม debuff ไปเลย buff ไปเลยแบบนั้นก็ได้ครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ เปิดกาชาได้ตัวละครอะไรกันบ้าง มีชิโร่หรือเปล่า มีโดโรธีหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆเล่นสองตัวละครนี้ในทีมไหนกันบ้าง เล่นทีมไหน work เล่นทีมไหนแบบสะใจ เพื่อนๆมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเคยมาดูตัวของคลิปเกมตัวของ Cat Fantasy นะครับ ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดลองมาเล่นกันนะ ผมทิ้งลิงก์และคำอธิบายต่างๆเอาไว้ทางด้านล่างคลิปนี้แล้ว เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เพื่อไปดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นได้เลย สามารถเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน พี ซี Android หรือว่าตัวของ iOS เล่นได้หมดเลยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็น้องชิโร่ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.